ค่ะ วันนี้มาพบกับสะใภ้อุบลแชลแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ไม่มีสาระอะไร มาทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ เดี๋ยวคืนนี้มีงานต่อ ก็เลยต้องกองทัพเดินด้วยท้องก่อน คือเดี๋ยวจะอบบราวนี่ไว้แล้วก็ เค้กถาด ก็เลยกินก่อนนะคะ เพราะ หาอะไรเข้าปาก เดี๋ยวมันจะนอน อยากนอนนะคะ ก็เลยเนี่ย มาถ่ายคลิปวิดีโอไว้ ให้เพื่อนๆดู ก็ไม่มีสาระอะไรนะเพื่อนๆ มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะ จังหวัดตรังตอนนี้ฝนตก คือเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะ ในอำเภอเมืองอ่ะ น้ำท่วมแล้วบางที่บางจุดนะคะ แต่ว่าบ้านสามันติดทะเล ยังไม่ท่วม คงไม่ท่วมอะค่ะ ไหลลงทะเลหมด ที่ไหนฝนตกบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ที่นี่ตกทั้งวันทั้งคืนเลย คนไม่ได้ตัดยาง คือไม่ได้ทำอะไร สาก็ไม่ได้ขายของเลย มาตรงกับวันหยุดของเด็กก็คือ เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันครบ 4 ปีที่พระเจ้าอยู่หัวสวรรคตพอดีด้วยก็คือเด็กม.เขาปิดเทอมอะค่ะ ปิดหยุดยาวอะ เพราะว่าอันเนี้ยตอนนี้แฟนอบไอ้พิซซ่าอยู่ อบพิซซ่า แล้ว เดี๋ยวกลางคืนจะให้แฟนเอาลูกเข้านอน แล้วก็ ตีเค้กกับบราวนี่ ไม่งั้น ไม่ได้ทำดี เพราะว่ากลางวันต้องทำโดนัท ต้องแยก กระดาษทิชชู่ก็ไม่มี ไม่ได้เอาออกมา ไม่ใช่ไม่มี ไปฝากขอเดินไปเอากระดาษทิชชู่แป๊บหนึ่ง มาค่ะเพื่อนๆ จึ๊ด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  ไปเอาน้ำกับไอ้นี่มา น้ำปลา ไม่ถึงอะไร เท่าไหร่ คือตอนนี้สาศึกษาเรื่องคนที่ว่าเขากินคีโตอยู่นะเพื่อนๆ แต่ว่าพอสาไปอ่านผลเสียมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน แต่ว่าก็มีหลายคนใน TikTok ตอนนี้เขากินคีโตเยอะมากเลยนะ แล้ว ได้ผลนะคะ แต่สาไปศึกษามาดูใน Google ก็คือ เหมือนกับมันอาจจะเด้งง่ายอ่ะ โยโย่ง่าย เป็น คือเขาบอกว่ามันก็ไม่ถูกวิธีอะไรประมาณเนี้ย เป็นการกินที่ผิดวิธี ลดน้ำหนักแบบผิดวิธี คือจริงๆแล้วอ่ะควรจะกินแบบ กินน้อยๆ บ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เขาแนะนำ คืออย่าไปกินเลยอะไรอย่างเงี้ย คือ แต่ว่าบางคนที่เขาได้ผลเขาก็โอเคใช่ไหมล่ะ ดีกว่าเราไปกินยาลดเนาะ คือมันมีอะไรนะ คีโต ไดกีเจน อะไรก็ไม่รู้ว่ามันมีหลายแบบอะ สาไม่ได้ศึกษาแบบเยอะมากขนาดนั้น มีหลายแบบ บางคนก็กินคลีนใช่ไหม แต่สาว่าอาหารคลีนก็น่าสนใจนะ เพราะว่าอย่างน้อยๆเราก็ยังได้กินข้าวใช่ไหม จากโปรตีนข้าว โปรตีนจากข้าวอยู่ ไม่ใช่สิ คาร์โบไฮเดรต พูดผิดค่ะ คาร์โบไฮเดรตก็คือ ข้าวซ้อมมือ เป็น ข้าวกล้องอะไรอย่างเงี้ย คือที่ไม่ใช่ข้าวขาว แต่คือเราก็ยังได้กินข้าวปกติอยู่ บางคน สาไปเห็นในคลิปของพี่มิ ช่องคาปูชิโน่นะคะ แกกินเป็นแบบข้าวโอ๊ตอะค่ะ เพราะว่า พี่มิอะ ทำงานเป็น แอร์โฮสเตสใช่ไหม เป็นอยู่ในสายการบินหนึ่งอยู่ที่กาตาร์ แล้วพี่แกเท่าที่เห็นแกจะกินข้าวน้อยมาก แกจะกินเหมือนประมาณว่า คล้ายๆ คล้ายๆคีโตเลย คล้ายๆเลยนะ เพราะแกเหมือนตอนที่ดูคลิปพี่แกผัดสตออ่ะ คือแกกินแค่ผัดสตอกับอะไรนะ กินผัดสตอกับแตงกวากับแครอทกับเรดิส ใช่ ก็คือแกก็ไม่ค่อยกินข้าวนะ แล้วก็มีอยู่คลิปนึงพี่มิกินข้าวโอ๊ตกับอะไรสักอย่าง กินแทนข้าว แต่ว่าสำหรับสาตอนนี้คือรู้สึกว่าพอน้ำหนักมัน 75 แล้วไง มันจะ 80 แล้วใช่ไหม เหมือนมันกินอะไรนิดนึง มันเริ่มไม่อิ่มแล้ว ก็คือเหมือนรู้แหละว่ากระเพาะตัวเองน่าจะขยาย เพราะว่ากินเยอะ เมื่อกี้ทั้งหยุดโควิด ไม่ได้ทำขนมที่ร้านเลย แล้วก็ช่วงนี้มาพายุอีกก็คือขี้เกียจ บอก ขี้เกียจร่างกาย ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย มันก็เลยเริ่ม เพิ่มเริ่มเพิ่มก็เลยเริ่มหาหนทางอยู่ว่า จะกินแบบไหนที่จะถูกกับเรา เพราะว่าบางคนเขาบอกว่าบางคนกินคลีนน้ำหนักก็ไม่ได้ลงนะอะไรอย่างเงี้ย บางคนกินคีโตน้ำหนักก็ไม่ได้ลงนะอะไรอย่างเงี้ย คือต้องหาว่าอะไรที่มัน ถูกกับร่างกายของเรา เหมือนพี่มิอ่ะเขาจะต้องเหมือนรักษาหุ่นใช่ไหม เขาทำงานแบบบนเครื่อง แต่เราไม่อยากรักษาหุ่นเพราะว่าน้ำหนักมันจะ100 กิโลแล้ว อาหารคลีนที่นี่คือมันยังเป็น บ้านนอกอะค่ะ มันยังไม่มีใครขายนะ หรือเราควรทำขาย เราต้องทำกินเองก่อน เราถึงจะทำขาย แต่นี่คือยังไม่เคยกินเลย รู้แต่ว่าคลีนไม่ใช้น้ำมัน ใช้ก็ใช้น้อยอะ ใช้สเปรย์ฉีดปิ๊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 ดอย่างเงี้ย ซึ่งเวลาเราผัดข้าวผัดเราใส่เป็นช้อนเป็นกระบวยเลย <laughs> ยังกินแบบวิธีผิดๆอยู่ รู้สึกว่าถ้าเข้าใจไม่ผิดก็คือคลีนนี่คืออาหารที่แทบไม่ปรุงแต่งอะนะ ผัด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 ใส่เกลือนิดนึงกับพริกไทยดำประมาณนี้ ถ้าใครมีเคล็ดลับการลดน้ำหนักมาบอกหน่อยนะ แต่ว่าขอที่ไม่ใช่อาหารเสริมแล้วก็ไม่ใช่ยาลดน้ำหนัก แบบเหมือนเป็นประมาณว่าโปรแกรมการกินอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าพอเราน้ำหนักเยอะๆก็เดินเหินมันก็ยาก ลำบากเดินนิดเดียวก็เหนื่อยแล้ว ตอนนี้รู้ตัวว่า ทำอะไรนิดเดียวก็เหนื่อยแล้ว เดินนิดเดียวก็เหนื่อยแล้วอย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่เราอะ ปกติเราเป็นคนชอบแบบทำอะไรคล่องแคล่วคล่องแคล่วแต่ว่าเดี๋ยวนี้แบบเอื่อยเหื่อยเหื่อยไปเลย ก็เลยศึกษาอยู่ตอนเนี้ยมี2ทางเลือก ก็คือ คีโตกับคลีน แต่ใจอยากไปทางคลีนมากกว่า เหมือนวันนี้นะ3รอบ เช้ากลางวัน เย็น กินแต่ซุกี้เลย กินแต่ซุกี้ จะลองดู เพราะว่าแล้วก็เส้นเป็นวุ้นเส้นใช่ไหมเพื่อนๆ คือสาไปดูมาทั้งหมดอะ คือเส้นอะ วุ้นเส้น เป็นเส้นที่ให้แคลอรี่น้อย แล้วก็เส้นแก้ว สาก็เลยลองกินดู ลองไม่กินข้าวขาวดูแล้วจนว่าเนี่ย จนวันนี้ต้องมาอบขนม แล้วก็โดนเส้นหมี่นี้ที่เป็นแป้ง <laughs> ก็จะลองดูว่า อะ สมมุติเรากินข้าวแค่รอบนึง แล้วก็กินซุกี้ ซุกี้ ซุกี้อ่ะ สาจะใส่หมูประมาณ 4-5 ชิ้น บางครั้งก็เป็นไก่ ไก่แบบเนื้ออกเลย แล้วก็ กุ้ง 4-5 ตัว แล้วก็ปลาหมึกตัวเดียว คือวันนี้3รอบเรากินแต่ซุกี้ เดี๋ยวจะลองทำแบบ ไม่งดของทอด แล้วก็ ทำกับข้าวใส่น้ำมันน้อย ดู ว่าจะได้ผลไหม เพราะว่าตอนนี้มัน 75 กิโลแล้วอะ เดี๋ยวถ้ามันไป 80 นี่มันจะยิ่งแบบไปกันใหญ่ แต่สา รู้อย่างหนึ่งเลยว่าตัวเองอะมีอาการบวมน้ำ จากการกินเกลือ อะไรแบบนี้เยอะเพราะว่าขาสาจะใหญ่มากเลย จะพยายาม เพราะสาเป็นคนชอบกินรสจัดอะ ไม่ดูสีก๋วยเตี๋ยวนะ แดงไหม <laughs> แล้วจะลองซอฟตัวเองแล้วให้กินแบบอะไรเบาๆโดยที่ปรุงแต่งน้อยๆอ่ะ เผื่อมันอาจจะเป็นอาการบวมน้ำมาอย่างหนึ่งจากการที่เรากินเค็มมากเกินไปก็เป็นไปได้ แต่ที่แน่ๆหลักๆนะของป๋าคือไม่ได้ออกกำลังกายนี่แหละ วันหนึ่งชีวิตหนึ่งก็คือทำขนม เดินยืน แค่นั้นเองแล้วขนมช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำเยอะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนอดหลับอดนอนกินก็ไม่ค่อยได้กินเดี๋ยวนี้มีเวลากินกินทั้งวันเลย ส่วนตัวฝานะ ถ้าได้ทำงานแบบ ที่เราต้องไปเป็นลูกจ้างเพื่อนแล้วเราต้องเหนื่อยอะ น้ำหนักลงนะผอม พอมาทำงานตัวเองทีไรบวมอย่างนี้ทุกทีเลย ตอนนั้นไปทำงานก่อสร้างลด13 กิโล หนึ่ง เหงื่อออกเยอะด้วย แล้วก็เราก็อยู่กลางแดดใช่ไหม แล้วเราก็เดินทั้งวันเลย แล้วอีกอย่างนึง กินข้าวดึกด้วยนะ ทำงานก่อสร้างอะ เหมือนเลิกโอ 2 ทุ่มประมาณเนี้ย กินกว่าจะทำกับข้าวเสร็จหรือซื้อ บางทีไปแวะตลาดอะไรกว่าจะถึงที่พักอะ ประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มไหนจะอาบน้ำอีก ก็ไม่อ้วนนะ น้ำหนักก็ลงลงลงเนื่องจากเราได้ออกกำลังกายตลอด ตอนนั้นไปอยู่เกาหลี ก็กินเต็มที่เหมือนกันกินแต่หมูหมูหมูอะไรแบบกินแต่ของดีๆอ่ะ ก็น้ำหนักไม่ขึ้นนะ ก็เราทำงานอ่ะ เหมือนเราเอ็กซ์ไซส์อยู่ตลอดเวลา เหมือนเราทำงานอยู่ตลอดเวลา เคลื่อนไหวร่างกายตลอด ทั้งวัน พอมาทำงานตัวเองปุ๊บ บวมเป็นอึ่งเลย คือนี่ดูหน้าสิ เหนียงสิ เห็นไหม <laughs> จะ100 กิโลแล้วก็สูงแค่156ด้วยนะ ตูดใหญ่ๆ สะโพกใหญ่ๆ <laughs> ไม่กล้ายืน ไม่กล้ายืนให้ดู <laughs> แต่ว่าอาจจะลองหาเวลาให้ตัวเองออกกำลังกาย เช้าครึ่งชั่วโมง เย็นครึ่งชั่วโมงอยู่ ลองดูว่ามันจะลงหรือเปล่า ถ้ามันยังไม่ลงก็ต้องควบคู่กับการควบคุมอาหาร เพราะว่าเราจะต้องมีสุขภาพที่ดีเพื่อที่จะได้อยู่กับลูกไปนานๆ เดี๋ยวถ้าเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นนั่นเป็นนี่ใช่ไหม ก็ว่าไม่โอเคอ่ะ อยากอยู่กับลูกนานๆก็ต้องทำให้ได้ ลูกคือแรงผลักดัน แล้วทีแรกอะงงนะ ไม่เข้าใจกับคำว่าอาหารคีโตอะไร ทำไมกินหมู เป็นครึ่งครึ่งกิโลอะทำไมผอมวะ นี่ก็ยังหาคำตอบไม่เจอนะ ใครรู้ช่วยบอกเขาหน่อยนะ ว่ามันเกิดจากอะไร เกิดจากที่เราแค่ไม่กินแป้ง จากข้าวขาวอย่างนี้หรอ แล้วแบบว่าแบบ ทำไมวะ ใน TikTok อะตอนนี้กำลังฮิตกันมากเลย ฮิตมาก บางคนจาก100กิโลลดเหลือ70กว่าเองอะ เยอะมาก คือเราถ้าลงมา30กว่ากิโล คือเราเหลือประมาณ60เมื่อก่อนก็หนักแค่60 62ไม่เกินนี้ เดี๋ยวนี้บานปลายแล้ว บานปลายไปกันใหญ่ ค่ะ ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ยาวไปแล้วเนาะ แต่ก็กินหมดแล้ว ไม่พยายามไม่ค่อยกินน้ำ ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้ว เดี๋ยวไว้ว่างจะมาอัดคลิปทำขนมให้บ้างนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้กำลังหัดกลับมาทำขนมเตาอบอีก เนื่องจากฝนตกด้วย เดี๋ยวให้ถนัดมือคล่องมือก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ คือตอนนี้สายยังต้องทำใหม่อยู่ ยังทำแบบงงๆอยู่ เพราะว่าไม่ได้ทำขนมปังอะไรอย่างเงี้ย หลายเดือนแล้ว เพราะว่ามุ่งมั่นอยู่แต่กับโดนัทอย่างเดียวเลย เพราะว่าโดนัทอะลูกค้าเยอะแล้วมันไม่มีเวลา เพราะว่าลูกก็แฟนเลี้ยง ก็สลับกันไปสลับกันมา แล้วมันไม่ได้ทำเต็มที่อะค่ะ มันทำแค่คนเดียวเนาะ เดี๋ยวยังไงสาจะหาโอกาสนะคะ มาถ่ายให้เพื่อนๆดู อาจจะไม่ได้มาแบ่งปันสูตรซะทีเดียว แต่ว่ามาทำให้ดูว่า เออเนี่ยอาชีพที่สากลับมาจากเกาหลีก็คือทำขนมเนาะ ที่ว่าทุกวันนี้ได้มีอาชีพเลี้ยงปากเลี้ยงท้องก็คือทำขนมนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองศึกษาดูได้นะคะ ไม่ได้ยากแต่ต้องลองดูว่าตัวเองจะชอบหรือเปล่า เพราะว่าเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความอดทนเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากมากนะคะ ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ มันนานแล้ว มัน 20 กว่านาทีแล้ว เดี๋ยวอัพโหลดช้าไงสาช่องสะใภ้อุบลแชนแนลต้องจากลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ